สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุภาษิตบทตี้ 26 วันนี้พระเจ้า ก็ขอหื้อเฮาได้เข้ามาถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านถ้อยกำของพระเจ้า ขอพระเจ้าสอนเฮา ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าสอนเฮา เปิดหูเปิดต๋าหื้อเฮาได้เข้าใจ๋ถ้อยกำของพระองค์ตี้เฮาจะได้ยินได้ฟังในวันนี้ และขอพระเจ้าได้ฮับเกียรติในชีวิตของหมู่เฮากู้คู่กู้คน สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน ฮาเลลูยา สุภาษิตบทตี้ 26 เกียรติยศบ่เหมาะสมกับคนโง่ เช่นเดียวกับหิมะในฤดูร้อน และฝนในฤดูเกี่ยว กำแช่งสาปตี้ไร้เหตุผลย่อมบ่มาเกาะ เช่นเดียวกับนกกระจอกตี้ก่ำลังโผไปมา และนกนางแอ่นตี้ก่ำลังบิน แส้สำหรับม้า บังเหียนสำหรับลา และไม้เรียวสำหรับหลังคนโง่ อย่าตอบคนโง่ต๋ามความโง่ของเขา เกรงว่าเจ้าเองจะเป๋นเหมือนเขาเข้า จงตอบคนโง่ต๋ามความโง่ของเขา เกรงว่าเขาจะฉลาดในสายต๋าของเขาเอง บุคคลตี้ส่งข่าวไปด้วยมือของคนโง่ ก็ตัดเท้าของเขาเองออกและดื่มความเสียหาย สุภาษิตตี้อยู่ในปากของคนโง่ก็เหมือนขาของคนพิก๋านตี้ห้อยลงมาอย่างไร้ประโยชน์ บุคคลผู้หื้อเกียรติแก่คนโง่ก็เหมือนผู้ตี้มัดก้อนหินไว้กับสลิง สุภาษิตตี้อยู่ในปากของคนโง่ก็เหมือนต้นกระชับอยู่ในมือคนขี้เมา บุคคลตี้จ้างคนโง่หรือคนขี้เมาตี้ผ่านไป ก็เหมือนนักธนูตี้ยิงคนทุกคนบ่เลือกหน้า คนโง่ตี้ทำความโง่ซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำแหม ก็เหมือนสุนัขตี้กลับไปหาสิ่งตี้มันสำรอกออกมา ท่านเคยหันคนตี้กึ๊ดว่าตั๋วเองฉลาดกา ยังมีหวังในคนโง่ได้มากกว่าในคนเช่นนั้น คนเกียจคร้านอู้ว่า มีราชสีห์อยู่ตี้ถนน มีสิงห์อยู่ตี้ลานเมือง ประตู๋หันไปมาด้วยบานพับของมันฉันใด คนขี้คร้านก็ทำอย่างนั้นบนตี้นอนของเขา คนเกียจคร้านฝังมือของเขาไว้ในชาม เขาเหน็ดเหนื่อยตี้จะนำมือกลับมาตี้ปากของตน คนเกียจคร้าน คนขี้คร้าน หันว่าตั๋วเองฉลาดกว่า คนเจ็ดคนตี้ตอบได้อย่างหลักแหลม บุคคลตี้เข้ายุ่งในก๋านทะเลาะวิวาท ซึ่งบ่ใจ้เรื่องของเขาเอง ก็เหมือนคนจับหูสุนัขตั๋วตี้ก่ำลังผ่านไป คนตี้ล่อลวงเปื้อนบ้านของเขา และกล่าวว่า ข้าล้อเล่นเต้าอั้นเอง ก็เหมือนกับคนบ้าตี้โยนดุ้นไฟ ลูกธนูและความต๋ายออกไป เพราะขาดฟืนไฟก็ดับ และตี้ไหนตี้บ่มีคนซุบซิบ ก๋านทะเลาะวิวาทก็หยุดไป ถ่านเป๋นเชื้อเพลิงและฟืนเป๋นเชื้อไฟฉันใด คนตี้มักทะเลาะวิวาทก็เป๋นเชื้อก๋านวิวาทฉันนั้น ถ้อยกำของคนปากบอนเป๋นอาหารย่อย มันลงไปยังส่วนข้างในของร่างกาย ฮิมฝีปากตี้ราบรื่นกับใจ๋ตี้ชั่วฮ้าย ก็เหมือนน้ำยาเคลือบตี้อาบอยู่บนภาชนะดิน บุคคลตี้เกลียดผู้อื่นก็ส่อพ้อด้วยลิ้นของตน และตอแหลอยู่ในใจ๋ เมื่อเขาอู้อย่างใจ๋กรุณาจะไปเจื้อเขา เพราะมีสิ่งน่าเกลียดน่าจังร้อยแปดอยู่ในใจ๋ของเขา ถึงแม้นเขาจะปิดความเกลียดจังของเขาไว้ด้วยเล่ห์ ความชั่วร้ายของเขาเผยออกในตี้ประชุม บุคคลตี้ขุดหลุมพรางเขาจะตกลงไปเอง ผู้ใดหื้อก้อนหินกลิ้งมา มันจะกลับทับเขาเอง ลิ้นตี้มุสาเกลียดจังผู้ตี้มันทำลาย และปากตี้ป้อยอก็ทำความพินาศ สรรเสริญพระเจ้า ขอขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระกำของพระองค์ สุภาษิตบทตี้ 26 นี้พระเจ้า ขอพระองค์ควบคุมจิตใจ๋ ควบคุมความคิดปากของเฮาตวยพระเจ้า ตี้เฮาจะบ่ใจ๊ปากของเฮาตี้จะกล่าวด้วยวาจาส่อพ้อ หรือว่าเป๋นปากตี้นินทาเปื้อทำบาปต่อตั๋วเก่าพระเจ้า ขอพระเจ้าหื้อความ ขอหยุดยั้งปากของเฮา ใจ๋ของเฮาพระเจ้า ตี้จะเป๋นเหมือนคนชอบธรรม ตี้บ่ยุ่งเกี่ยวกับความบาปแหมพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ชำระเฮาแล้ว ต๋ายเปื้อไถ่บาปเฮาแล้ว ก็ขอเฮาได้สะอาดและบริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ตราบวันและคืนของเฮาตี้เฮาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ อยู่ในพระวิหารของพระองค์ เป๋นวิหารของพระองค์นี่เจ้า ขออุปกรณ์อวัยวะของเฮาทุกส่วนพระเจ้า เป๋นตี้พระองค์ได้ชำระไว้นั้น หื้อคงความบริสุทธิ์และคงความสะอาดพระเจ้า โดยเฉพาะจิตใจ๋ของเฮาพระเจ้า ขอหื้อจิตใจ๋ของเฮา ความคิดของเฮาจดจ่อตี้พระองค์ ถ้อยกำและกำสอนของพระองค์พระเจ้า ขอเป๋นความจ้วยเหลือของหมู่เฮาตวยพระเจ้า พระวิญญาณเจ้า ขอจ้วยชำระเฮา ชีวิตจิตใจ๋ปากของเฮาพระเจ้า ขอไฟของพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุดเผาไหม้แกบในของเฮาตึงกู้คู่กู้คนพระเจ้า เพราะว่าขอหื้อหล่อหลอมเฮาเป๋นเหมือนทองคำพระเจ้า ถลุงแร่ เอาขี้แร่ออกไปจากตั๋วของเฮาพระเจ้า เปื้อเฮาจะเป๋นเหมือนทองคำตี้สะอาดและบริสุทธิ์พระเจ้า เปื้อเฮาจะเป๋นตี้พึงปอพระใจ๋ของพระองค์พระเจ้า เฮาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยกำของพระองค์ในวันนี้พระเจ้า ในพระนามพระเยซูเจ้า สรรเสริญพระเจ้า อาเมน